สวัสดีครับผมผศินอินดี้นะครับวันนี้ผมนำวัตถุมงคลหรือว่านำสิ่งแก้บนสิ่งถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็คือไก่นั่นเองนะครับไก่ที่เห็นนี้นะครับเป็นไก่คู่ไก่ผู้ผัวผัวเมียนะครับไก่ผู้ผัวเมียมีตัวผู้และก็ตัวเมียความสวยงามนะครับดูดูความสวยงามไปก่อนนะครับนี่นะครับเป็นไก่ขนจริงนะครับไก่ขนจริงทำด้วยขนจริงๆเลยนะครับปากก็ปากจริงนะปากไก่จริงหนึ่งตัวสามารถทำได้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นหนึ่งตัวทำได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นอ่ะขออภัยที่พูดผิดนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ผมเพิ่งได้มานะครับบอกได้เลยว่าไก่เนี่ยนะครับช่วงนี้หายากมากทำยากมากเพราะฝนก็ตกบ่อยพอฝนตกบ่อยเราก็ตากอุปกรณ์ไม่แห้งอ่าและขนไก่ก็หายากหาไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นใช้ระยะเวลานานพอสมควรเผื่อผมจะได้มาก็ไก่เนี่ยนะครับคลิปไก่เนี่ยผมละเว้นหรือว่าเว้นระยะประมาณสัก เป็นเดือนละนะครับในการทำคลิปขนไก่และมีผู้คนได้จองกันเข้ามามากมายแต่วันนี้ผมเอามาแบ่งปันเฉพาะคนที่เข้ามาดูในวิดีโอของผมในวิดีโอนี้เป็นสิ่งที่ผมจัดโปรโมชั่นขึ้นมาแน่นอนครับในภาพที่ทุกท่านเห็นได้ไปหมดทุกสิ่งเลยนะครับได้ไปหมดทุกอย่างเลยอย่างที่เห็นเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาบูชานะครับผมจะเล่านะครับเล่าถึง พันเรียกว่าอะไรนะ การที่เราบูชาไก่เนี่ยนะครับแล้วจะมีผลดีกับเรายังไงหรือว่าการเอาไก่เนี่ยไปถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะเกิดผลดีอย่างไรและไก่เนี่ยสามารถเอาไปแก้บนได้หรือไม่วันนี้ผมจะตอบคำถามนี้ก่อนนะครับแน่นอนครับไก่นะครับลักษณะก็เห็นอยู่แล้วนะครับไก่นี่นะครับทำด้วยขนจริง ทุกสิ่งทุกอย่างคือธรรมชาตินะครับอ่าดูสร้อยคอครับสวยงามนะครับ นี่คือสร้อยคอนะครับสวยงามเรียงราย สัมผัส ความนุ่มความละเอียดนะครับเหมือนเราสัมผัสไก่จริงเลย ปากนะครับปากจริงวันนี้นะครับการที่เราเอาไก่นะครับมาบูชาอ่าผมจะพูดความหมายของไก่คู่ก่อนแล้วกันนะครับไก่คู่ผัวเมียเนี่ยมีความหมายว่าความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวไก่คู่ความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวมีพ่อมีแม่อ่านี่แหละครับคือความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวมีอะไรบ้างหนึ่งไก่ตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขช่วยกันทำมาหากินคุยเขี่ยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสร้างหลักสร้างฐานสร้างครอบครัวและส่งผลให้ เกิดความอุดมสมบูรณ์ในด้านของหน้าที่การงานอ่าเกิดความอุดมสมบูรณ์ไปในเรื่องของการเงินการทองเกิดความอุดมสมบูรณ์ไปในเรื่องของสุขภาพร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดคำคำว่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาในชีวิตนี้ก็คือจบแล้วครับอุดมสมบูรณ์ไปทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความสุขความมั่งมีความเพิ่มพูนขึ้นมาและที่สำคัญนะครับการบูชาไก่นี้นะครับยังส่งผลในด้านของการเงินโชคลาภลาภลอยนั่นเองทำไมถึงว่าช่วยในเรื่องของลาภลอยเหมือนกันกับไก่นะครับไก่เนี่ยนะครับเวลาเขาคุ้ยเขี่ยหากินไปนะครับเคยเห็นนิทานไหมพอเจอไปนะครับไปเจอเพชรไปเจอพลอยนะครับไปเจอเพชรเจอพลอยล่วงขึ้นมาเก็บขึ้นมาไปเจอขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าลาภลอยนั่นเองนะครับอย่างเช่นนี้นะครับไปเจอลาภลอยโอ้โหสุดยอดเลยอยู่ดีก็มีอ่าเขาเรียกว่า มีเขาเรียกว่าสิ่งดีเกิดขึ้นมาอ่าบางคนอาจจะบูชาแล้วเกิดโดนหวยโดนอะไรก็ว่ากันไปหรือว่ามีคนให้สิ่งของในสิ่งที่เรารักหรือว่า อ่าไปเจอในสิ่งที่เราอยากจะได้นั่นแหละครับเขาเรียกว่าลาภลอยแต่วันนี้นะครับนี่เลยเราเห็นแล้วนะครับไก่นี้นะครับเอาไปถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพที่เรากราบไหว้บูชาสามารถเอาไปถวายอะไรได้บ้างหนึ่งนะครับเอาไปถวายเลยคือไอ้ไก่ไอ้ไข่นะครับไอ้ไข่เนี่ยสามารถถวายได้เลยไอ้ไข่วัดเจดีย์ไอ้ไข่อะไรเงี้ยสามารถถวายของได้อ่าและยังนำไปถวายในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านชอบไก่เป็นพิเศษอ่าพอถวายเสร็จปุ๊บนะครับเราจะมีความเชื่อว่าการขอพรนะครับการขอพรการบนบานสิ่งสิ่งต่างๆนะครับจะสำเร็จเร็วขึ้น หรือว่าสำเร็จภายใน พริบตาไม่ต้องใช้เวลานานไม่ต้องพูดเยอะแค่คิดก็สื่อถึงท่านแล้วเพราะว่าท่านจิตใจจ่อมาถึงเราเหมือนนะครับเหมือนว่าเหมือนเราไปแก้บนใช่ไหมครับหรือว่าเราจะบนบานอะไรเงี้ยเหมือนเราเอาของไปให้เขาเหมือนเราไปเปิดให้เขารู้รู้สึกประทับใจในตัวเราแล้วการขอพรก็ย่อมที่จะมีชัยไปกว่าครึ่งและไก่นี่นะครับสามารถนำไปแก้บนได้บางครั้งบางทีเรายังไม่เอาอ่าเอาให้ท่านนะครับยังไม่เอาให้ท่านแต่เราบนบานไว้ก่อนว่าถ้าสำเร็จในด้านนั้นด้านนี้จะเอาไก่คู่ขนจริงมาถวายนี่แหละครับผมแล้วพอสำเร็จเราก็เอาไปแก้บนท่านนี่นะครับแต่บางคนไม่ต้องรอช้านะครับไม่ต้องรอช้าไม่จำเป็นต้องว่าเฮ้ยเกิดผลเกิดไอสิ่งดีๆขึ้นมาเกิดขอเราบนบานแล้วค่อยเอาไปให้อ่าบางคนไม่รีบนะครับบางคนเอาถวายท่านเลยดีกว่าพอท่านพร้อมท่านจะให้เราเองเลี้ยงท่านดูแลท่านให้ท่านอยู่ดีมีสุขอ่าแล้วท่านจะให้ชีวิตใหม่ต่อเราเองนะครับพอโชคพอลาภก็ได้มาก็อาจจะเป็นก้อนโตขึ้นมาอย่างนี้นะครับและวันนี้แน่นอนนะครับหกนาทีผ่านมาผมเป็นโปรโมชั่นให้เห็นทุกสิ่งที่เห็นในภาพนี้นะครับ ท่านเป็นของท่านหมดถ้าท่านต้องการนะครับไม่รวมกับหญ้านะอ่าไม่ได้รวมกับหญ้านะทุกอย่างในเซตนี้เป็นของท่านหมดเลยอ่าอย่างเช่นนะครับธูป ธูปนี้นะครับคือธูปหวยอ่าธูปหวยพอจุดไปปุ๊บนะครับก็จะมีตัวเลขขึ้นมาสามตัวสามหลักขึ้นมานะครับให้เราไปเอาไปเสี่ยงดวงบางคนอาจจะไม่มีแนวแนวการซื้อเสี่ยงทวงเสี่ยงทายเราเอาไปจุดเลยนะครับแล้วตัวเลขก็จะขึ้นมาชัดเจนเราก็สามารถเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงทายได้มีหลายคนนะครับที่จุดธูปแล้วนะครับแล้ว มีโชคลาภขึ้นมาตรงๆเลยก็มีนะครับและอีกอย่างนะครับที่เห็นเรียงรายกันอยู่ฝั่งนี้สามชิ้นนี้นะครับเขาเรียกว่ากำยานนะครับกำยานเอาไว้จุดเพื่ออถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาเกิดกลิ่นหอมขึ้นมาฟุ้งถือว่าเป็นน้ำหอมเป็นอะไรก็ได้พอได้กลิ่นแล้วรู้สึกแบบขลังรู้สึกสดชื่นเลยทีเดียวนี่แหละครับคือกำยานกำยานนี้นะครับมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอจุดไปปุ๊บจะมีตัวเลขขึ้นมาเหมือนกันสามหลักเหมือนกันอ่าผมให้ไปในสามชิ้นนะอ่าสามชิ้นกำยานสามชิ้นอ่าธูปหวยสามชิ้นและที่สำคัญนะครับและที่สำคัญคือไก่หนึ่งคู่นี่แหละครับคือสุดยอดแล้วในเซตนี้ราคาเบาๆใครอยากได้เบาๆบอกได้เลยทุกคนเอื้อมถึงได้ทักผมมาได้เลยนะผมมีจำนวนจำกัดแค่นะครับมีจำนวนจำกัดเซตนี้แค่จำนวนหกชิ้นเท่านั้นนะครับหกชุดเท่านั้นวันนี้ใครไวใครได้วันนี้ใครไวใครได้ครับวันนี้ใครรีบทักผมมาได้เลยที่เบอร์นะครับใครที่สนใจจริงๆเบอร์ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด หก ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด หก หรือ ไลน์ ไอ ดี แซด เอ เอ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ ผมจะปักไว้นะครับในคลิปนี้แหละนะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูดีๆว่าเบอร์โทรผมผมเอาลงไว้แล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านด้วยที่เข้ามารับชมผมใช้ระยะเวลาไม่นานครับสิบนาทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะลากันไปนะครับผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักผมก่อนนะครับก็คือขอบคุณบริษัทก้อนเทพจำกัดนะครับเป็นบริษัทที่ผลิตถ่านอัดก้อนขอบคุณจริงๆที่มาให้คำความสนับสนุนสำหรับรายการของผมขอบคุณทุกคนที่รับฟังสุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายเลยนะครับจะต้องขาดไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามในวัตถุมงคลและติดตามในชีวิตของผมนะครับขอบคุณจริงๆขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับจงมีแต่โชคลาภวาสนาคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาขอให้มีลาภลอยนะครับขึ้นมาอย่างเร็วไวนะครับเจอสิ่งดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับขอให้กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปของผมในการถัดในคลิปถัดไป และเป็นนะครับเป็นการเผยแพร่นะครับเผยแพร่ในวัตถุมงคลในด้านต่างๆไม่ว่าจะหลวงพ่อพัดหลวงพ่อรวยไอ้ไข่วัดเจดีย์และวัตถุมงคลพญานาคหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับจงมีความสุขเจริญเจริญรุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ผมผศินอินดี้ ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมครับห้าชุดเท่านั้นนะครับหกชุดเท่านั้นเจ็ดชุดเท่านั้นอ่ะใครไวใครได้แล้วกันนะครับรับรองนะครับใครไวใครได้ใครได้แล้วคุ้มขอบคุณครับสวัสดีครับ